สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้พี่นัทก็ไปช่วยงานลูกเสือที่ ที่วัดใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ ไปช่วยงานลูกเสือนะคะ แล้วก็นิวตันเพิ่งหลับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลับได้สักพักแล้วค่ะ ก็น้องแนนก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพิ่งว่างนะคะ พอว่างก็ออกมาคุยกันดีกว่านะคะ จากที่พี่ๆถามกันมาเยอะนะคะ ก็น้องแนนเขาพูดไปก่อนว่าตอนนี้น้องแนนออกมาคุยข้างนอกนะคะ นอกบ้านนะคะ ก็ถ้ามีเสียงลมแทรกหรือว่าเสียงใบไม้ที่ดังนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าพูดข้างในนะคะนิวตันตื่นแน่ๆนะคะ เพราะเขาเป็นเด็กที่หูเบามากๆนะคะ น้องแนนไม่สามารถที่จะเข้าไปคุยข้างในบ้านได้เลยนะคะ ก็ถ้ามีเสียงแทรกนะคะ น้องแนนก็จะพยายามพูดให้เสียงเสียงแบบดังที่สุดนะคะ เพื่อแบบพี่ๆจะได้ยินกันเนาะ ก็วันนี้นะคะน้องแนนก็มาตอบคอมเมนต์นะคะ ที่พี่ๆแบบถามเข้ามาว่า อ่าน้องแนนเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องแนนก็หายไปช่วงนึงเนาะก็พี่ๆก็อาจจะเป็นห่วงนะคะ น้องแนนก็ คือด้วยความที่ว่าน้องแนนก็แบบติดต่อกับทางบ้านตลอดนะคะอ่าเรื่องนี้คือน้องแนนก็ติดต่อกันตลอดนะคะ ช่วงหลังๆมาเริ่มสัญญาณเข้าถึงมากขึ้น แล้วก็เริ่มแบบสัญญาณมันดีกว่าเมื่อเมื่อก่อนตอนที่น้องแนนท้องน้องแนนกลับบ้านไปอ่ะสัญญาณยังไม่ดีเท่าทุกวันนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้คือสัญญาณดีขึ้นนะคะ ก็ได้คุยกันเยอะขึ้นนะคะ ก็ทีนี้ ที่พี่ๆถามน้องแนนกันมาว่าพ่อแม่เป็นยังไงบ้างทางบ้านเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะคะนะคะสถานการณ์ก็ไม่ดีอย่างที่พี่ๆพูดกันนะคะ ว่าโอเคฝั่งนู้นเขาก็จะมีแบบการประท้วงกันอะไรกันนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็น้องแนนอยากบอกว่าปลอดภัยดีมากค่ะ ทางบ้านน้องแนนนะคะ เนื่องจากว่าบ้านน้องแนนอยู่ในเขตของมอญนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้อยู่ใกล้กับที่ที่เขากำลังมีปัญหากันพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะคะ ไกลกันมากอยู่คนละฟากกันเลยนะคะ เหมือนกับอยู่ไทยพม่าเลยอะค่ะ มันไกลกันมากๆนะคะ ก็ น้องแนนก็เป็นห่วงพ่อนะคะ ก็ถามพ่อว่าพ่อมันสามารถจะหลงเข้ามาได้ไหมอย่างแบบเขาแบบ ยิงมาแบบมันหลงเข้ามาได้ไหมน้องแนนก็ถามนะคะ ดูความที่น้องแนนก็ไม่รู้แล้วก็เป็นห่วงพ่อบอกว่าปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะเพราะน้องแนนบอกส่วนมากก็อยู่แต่ในสวนในไร่นะคะ ดูแลไม่ไหวนะคะ แบบ ในไร่ก็คือแบบทำอยู่แค่แค่พ่อแล้วก็ลูกแม่เลี้ยงก็เป็นแม่นี่แหละค่ะน้องแนนก็ชี้แจงให้รู้ว่าก็เป็นแม่เลี้ยงนะคะ ก็มีลูกเขาที่แบบเขาไม่ค่อยเต็มนะคะ ก็ตรงนี้เขาแบบเป็นลูกที่ติดมากับสามีเก่านะคะ ก็มีอยู่สองคนก็ช่วยงานพ่อได้ดีมากๆนะคะ เพราะเขาก็แบบทำงานได้เต็มที่ทำอะไรได้หมดนะคะ แค่เขาไม่สามารถที่จะแต่งงานมีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาได้นะคะ ก็ได้ช่วยงานฝั่งนู้นนะคะ ก็ช่วยพ่อได้หลายๆอย่างนะคะ ก็น้องแนนก็สบายใจตรงนี้นะคะ แต่ส่วนเรื่องของอ่าอันตรายไหมแบบไปอยู่ฝั่งนู้นก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะทำอะไรลำบากนะคะ อย่างพ่อบอกว่าถึงแม้แบบเขาไม่มาไม่ถึงแบบบ้านเรานะคะ แต่มันก็ลำบากต่อการที่ใช้ชีวิตนะคะลำบากต่อการที่แบบมา ปากท้อง เพราะว่าบ้านน้องแนนน่ะด้วยความที่หมู่บ้านเล็กนะคะ เป็นหมู่บ้านที่แบบบ้านมีไม่กี่หลังนะคะ เวลาที่เราไปซื้อของอ่าร้านค้าอย่างร้านค้าขายของชำอะไรเงี้ยนะคะ เป็นร้านค้าเล็กๆใช่ไหมคะเขาก็ต้องไปรับของมาจากในตัวเมืองนะคะ แต่ด้วยความที่เราเป็นมอญนะคะ ฝั่งพม่าเขากำลังมีปัญหา ถ้าเราเข้าไปนะคะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พูดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็ลำบากจริงๆแหละนะคะ ยากนะคะเขาก็เลยกลายเป็นว่า ก่อนที่จะมีปัญหานะคะ พ่อน้องแนนก็พ่อน้องแนนก็ซื้อข้าวสารของใช้อะไรทั่วไปมาตุนไว้นะคะ เก็บไว้น้องแนนก็ช่วยเหลือตรงนั้นหลายๆอย่างนะคะ น้องแนนก็ไม่ทิ้งพ่อแม่อยู่แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ น้องแนนก็พูดมาตลอดนะตรงนี้นะคะ ก็คือน้องแนนไม่ทิ้งพ่อแม่แน่ๆนะคะ น้องแนนก็ช่วยเหลือเงินส่วนหนึ่งนะคะ ในตรงนี้นะคะ ก็ ทีแรกพ่อน้องแนนบอกว่าจะสร้างบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้างนะคะ เพราะว่าเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะซื้อของในเมืองได้เลยนะคะลำบากนะคะ บางบ้านก็คือ ลำบากขั้นที่ว่าพ่อบอกลำบากขั้นที่ว่าแบบไม่สามารถที่ลงไปซื้อลงไปซื้อของได้คนเป็นหนี้กันเยอะนะคะ บ้านน้องแนนนะคะด้วยความที่งานก็หายากนะคะ ต่อให้เรามีที่ดินเยอะแค่ไหนนะคะเราต่อให้เรามีที่เยอะแค่ไหนนะคะ ก็แบบใช้ประโยชน์ไม่ได้แบบเหมือนที่นี่นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า มันก็ลำบากต่อเขาหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็พี่สาวกับน้องพี่เขยของของน้องแนนนะคะ พี่ที่อยู่มหาชัยอะค่ะ จากที่เขาย้ายกลับไปอยู่บ้านนะคะ บ้านแฟนเขาก็อยู่ติดกับน้องแนนพูดเหมือนร้องไห้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ คือแสงมัน แสงแดดมันจิ้มตานะคะ น้องแนนก็เลยแบบต้องทำหน้าเหมือนร้องไห้ตลอดเวลานะคะ ก็พี่สาวกับพี่เขยอะค่ะเขาก็อยู่ในเขตที่เขากำลังมีปัญหากันนะคะ ก็เลยพ่อน้องแนนก็เลยเรียกอ่าเรียกให้แบบเข้ามาอยู่ ที่หมู่บ้านก่อนดีกว่านะ กลัวจะเกิดอันตรายนะคะเขาก็มากันสามคนพ่อแม่ลูกเขานะคะ กับลูกสาวเขาหลานหลานข้าวหอมน้องแนนนะคะ น้องแนนรักมาก ก็เอาไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทีแรกเขาไปอยู่นะคะ ด้วยความที่เข้าไปอยู่ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรนะคะ มันมีแต่เสียเงินนะคะใช้อะไรกินอะไรมันก็เสียเงินอย่างอย่างที่ว่านะคะ พี่เขาก็มาอยู่เคยมาอยู่ที่ไทยนะคะ จากการที่คนมาอยู่ไทยอะค่ะ คือกินดีอยู่ดีปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ ได้กินของดีๆอะไรเงี้ยพอเขาไปอยู่บ้านน้องแนน มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ เหมือนตอนที่น้องแนนกลับบ้านอะ แม้แต่ผักเราหาซื้อไม่ได้เลยอะคือน้องแนนกลับบ้านเป็นน้องแนนเครียดมากเลยว่าโอ้โหวันนี้จะทำอะไรกินอะ คือมันไม่มีอะค่ะ มันไม่มีผักให้เราซื้อเอาจริงๆนะคะ ถ้าจะมีก็จะมีแต่ผักหนามกับมาผักกูดนะคะ คือเราก็ต้องแบบเดินทางไปหาแบบไกลเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าลำบากนะคะ เขาแบบไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วเขาแบบยังไม่ชินปรับตัวไม่ได้นะคะ พ่อก็เลยเสนอเขาว่า อ่า งั้นก็ลองเลี้ยงหมูดูไหม แบบไปเลี้ยงหมูในสวนพ่อนะคะ ในในไร่นะคะ ให้ไปเลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงขายกันเผื่อแบบเขาจะได้มีเงินเป็นเป็นเป็นก้อนของเขาเองนะคะ เหมือนแบบเขาเคยอยู่เมืองไทยแบบไหนเขาก็จะได้แบบฝั่งโน้นพ่อก็เสนอนะคะ พ่อก็ช่วยเหลือหลายๆอย่างนะคะ ไม่ได้ช่วยเหลือ อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องเงินนะคะ ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะ บ้านน้องแนนมีหลายคนมากนะคะ ไม่สามารถที่จะให้เงินกับลูกๆได้อยู่แล้วนะคะ พ่อก็จะหาตัดไม้ตัดอะไรให้นะคะ ทำคอกหมูให้อะไรให้หลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงหมูอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ก่อนที่น้องแนนจะมาคุยกับพี่ๆนะคะ น้องแนนก็ได้ ได้โทรคุยกับทางบ้านอีกทีนะคะ ก็พ่อไม่อยู่บ้านนะคะ เห็นแม่เลี้ยงบอกว่า เรียกน้าดีกว่านะคะ คือที่อยากให้เรียกแม่เลี้ยงคือปกติน้องแนนจะไม่เรียกเขาแม่นะคะ เรียกน้ามาตั้งแต่แบบตั้งแต่เราจำคำได้อยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยชินกับคำว่าน้าอะค่ะ ถ้าเรียกแม่เลี้ยงอ่ะน่าจะดีกว่า พี่ๆจะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือแม่อะไรเงี้ย แต่น้องแนนไม่ใช่ว่าไม่รักเขานะคะ รักมาก เขาเป็นห่วงน้องแนน เป็นห่วงพี่น้องน้องแนนหลายๆอย่างนะคะ เขาก็รักน้องแนนเหมือนกันนะคะ ก็เรียกแม่เลี้ยงดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจง่าย เมื่อกี้นี้เขาก็เพิ่งโทรมานะคะ ก็ด้วยความที่เขาก็คิดถึงด้วยเป็นห่วงด้วยหลายๆอย่าง ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ เขาก็เป็นห่วงน้องแนนตลอดนะคะ ว่าจะอยู่กันได้ไหม แบบมีปัญหากันหรือเปล่า แม่สามีดีไหม หลายๆอย่างนะคะ ก็เรื่องปกติของพ่อแม่ที่ต้องเป็นห่วงลูกนะคะ เขาก็โทรถามปกติทั่วไปแล้วน้องแนนถามว่าทำอะไรอยู่นะคะ เขาบอกว่ากำลังทำความสะอาดทางเข้าวัดอยู่นะคะ ก็อีกไม่กี่วันเห็นบอกว่าจะมีงานวัดของบ้านน้องแนนนะคะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ งานนี้เป็นงานที่ เป็นงานที่เมื่อสมัยที่น้องแนนอยู่นะคะ จะเป็นงานที่แบบทีวีอะค่ะ ไม่ใช่ทีวีแบบจอแบนแบบทุกวันนี้นะคะ ทีวีเหมือนสมัยก่อนนะคะ แบบยี่สิบแปดนิ้ว สามสิบสองนิ้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าจออะไรจอนูนเหรอคะ น้องแนนก็เรียกไม่ถูกนะคะ ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วย ก็จะมีทีวีแบบนี้เขาจะไปตั้งในสนามบอลนะคะ แล้วก็ บ้านไหนที่มีเสือก็เอาเสือไปแล้วไปปูดูกันนะคะ ก็มีขนมขนมขายบ้างนะคะ เป็นบางบางร้านก็ขายแบบกล้วยทอดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ สนุกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้จะเป็นเหมือนอ่าเหมือนเมื่อก่อนไหมนะคะ น้องแนนก็ไม่รู้ เห็นเขาบอกว่าทำความสะอาดกัน แล้วก็ได้คุยกับลุงลุงป้าป้าแถวบ้านนะคะ ที่แบบรู้จักแล้วก็ถามไทยว่าเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่น้องแนนจะได้กลับบ้านอะไรเงี้ยนะคะ น้องแนนก็ภาวนาอยู่ว่าขอให้ได้กลับไวๆเหมือนกันนะคะ ก็ได้คุยกันแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเมื่อประมาณ คือเรื่องเรื่องที่แบบวัดไฟไหม้อะค่ะ ก็วัดบ้านน้องแนนอะไฟไหม้นะคะ ก็น้องแนนก็เพิ่งมารู้นะคะ แต่เขาบอกว่าไฟไหม้มาสักพักแล้วนะคะ ประมาณแบบห้าหกเดือนที่แล้วนะคะ แต่น้องแนนก็เพิ่งมาทราบนะคะ เพราะเขาก็ไม่ได้บอกนะคะ น้องแนนก็เลยเพิ่งมารู้ว่าเคยไฟไหม้นะคะ แล้วทีนี้ ลูกวัดกลับมาหลวงพ่อก็ต้องไปอยู่ในกุฏิเล็กๆนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังสะสมหาเงิน เพื่อที่จะสร้างวัดใหม่นะคะ ก็น้องแนนก็นะคะ บอกกับแม่แม่เลี้ยงว่าเขาซื้อของกันครบหรือยังเขาแม่แม่เลี้ยงบอกว่าซื้อของกันครบหมดแล้วนะคะน้องแนนก็คิดว่าน้องแนนจะช่วยในเรื่องของแบบ สำหรับคนที่มาก่อสร้างวัดให้อะไรให้นะคะน้องแนนก็จะโอนเงินไปให้ เขาซื้อน้ำน้ำ น้ำเย็นนะคะน้ำเพื่อที่จะชงน้ำเย็นคือบ้านน้องแนนจะซื้อแบบน้ำแดงน้ำเขียวมาชงแบบชงใส่แก้วใส่แก้วแล้วก็แจกนะคะ แบบนี้นะคะน้องแนนก็บอกว่าน้องแนนจะช่วยในส่วนนี้นะคะเพราะน้องแนนก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาจะสร้างวัดนะคะถ้ารู้คืออาจจะได้ช่วยช่วยตั้งนานแล้วนะคะ ก็ ว่าจะช่วยในเรื่องส่วนของตรงนี้นะคะน้องแนนก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวค่อยโอนตังค์ให้นะคะให้จบเรื่องของ ให้จบเรื่องของที่นี่ก่อนนะคะเรื่องงานบวชพี่นัทนะคะอะไรให้จบก่อนนะคะเดี๋ยวน้องแนนก็จะช่วยเรื่องนั้นก็อาจจะไม่ได้เสียตังค์เยอะมากมายนะคะน้องแนนก็พอช่วยได้นะคะ ก็เขาก็จะตัด ไม้ไผ่ตัดอะไรกันนะคะก็บ้านน้องแนนคือจะมีความสามัคคีกันตรงที่ว่า ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะมาแจ้งนะคะว่าโอเคนี่เราจะสร้างวัดนะนะคะในในการสร้างวัดนี้ มันต้องใช้ไม้ไผ่เยอะนะคะเขาก็จะแบบสั่งออกคำสั่งว่าทุกบ้านนะคะก็จะมีคนเดินไปบอกนะคะเดินไปนะคะถ้าคนที่มีมอไซค์ก็ขับมอไซค์ไปแต่คือคือ หมู่บ้านเล็กนะคะมอไซค์ไม่ค่อยมีนะคะก็ส่วนมากก็เดินนะคะ ก็จะเดินไปบอกกับทุกๆบ้านว่าบ้านนี้ต้องตัดไม้ไผ่ห้า เขาเรียกว่าอะไรห้าลำเหรอคะ น่าจะใช่นะคะก็ต้องตัดไม้ไผ่แต่ไม้ไผ่ใหญ่ๆเลยนะคะแบบใหญ่ยาวๆเลยนะคะก็ตัดบ้านละห้าลำแต่บ้านน้องแนนคือยกเว้น ยกเว้นทุกอย่างของค่ะของ รัฐมอญค่ะอะไรที่มีอะไรมามาแจ้งนะคะบ้านน้องแนนคือไม่ได้ทำไม่ได้อะไรทั้งนั้นเนื่องจากว่าพ่อน้องแนนช่วยเหลือทหารทางโน้นเยอะมากๆนะคะ ในการหลายๆอย่างนะคะตามช้างตามอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็ อาจจะชวนพ่อนะคะให้นำทางนู่นนี่นั่นก็คือส่วนมากก็จะเป็นพ่อน้องแนนนะคะเสี่ยงอันตรายตรงนั้นมากๆเสี่ยงมากๆนะคะตรงนี้ถ้าไปเจอกับทหารพม่ากะเหรี่ยงอะไรเงี้ยอาจจะเกิดปัญหาฆ่ากันได้นะคะน้องแนนก็เป็นห่วงพ่อมากๆนะคะด้วยความที่พ่อน้องแนนก็จะจะหกสิบแล้วนะคะปีนี้ก็ห้าสิบแปดนะคะ น้องแนนก็เป็นห่วงคุณพ่อมากๆนะคะก็ไม่อยากให้แบบไปเสี่ยงตรงนั้นแต่ก็เราทำอะไรไม่ได้นะคะในเมื่อเราอยู่ในกำมือเขานะคะเขาให้ใช้ทำอะไรก็ต้องทำนะคะแต่ดีตรงที่ว่าเขาก็ยังแบบเว้นให้เราไม่ต้องทำนู่นไม่ต้องทำนี่นะคะแล้วก็บางครั้งบางคราวเขาก็จะมีข้าวสารมาให้นะคะสำคัญมากๆนะคะข้าวสารกับบ้านน้องแนนนะคะเนื่องจากว่าที่บ้านตอนนี้มีกัน มีพ่อมีแม่ มีลูกเขาสองคนนะคะแล้วก็ ลูกเขาที่ติดอ่าติดอ่าสามีเก่ามาสองคนนะคะ แล้วก็ มีลูกกับ กับ พ่อน้องแนนอีกนะคะสี่คนแล้วค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็นแปดคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแปดคน แล้วก็มีลูกของน้องสาวอีกคนนึงก็เป็นเก้าคนนะคะ ตอนนี้น้องสาวมันก็หางานทำที่อื่นนะคะ ไม่รู้ว่าไปไหนไม่ติดต่อมาเลยนะคะ ก็อยู่กันเก้าคนนะคะ ในสำหรับเก้าคนบ้านน้องแนนนะคะ กินข้าวกันคนเดียวอ่ะเท่ากับบ้านน้องแนนเท่ากับบ้านพี่นัทกินกันหม้อนึงอ่ะ เรากินข้าวที่นี่หม้อนึงเท่ากับคนฝั่งนู้นกินข้าวคนหนึ่งสองคนเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ากินข้าวกันเยอะมากนะคะ ข้าวสารมันสำคัญมากๆนะคะ ทุกครั้งที่น้องแนนโอนตังไปนะคะ น้องแนนก็จะให้ ให้เขาซื้อข้าวสารไว้นะคะเผื่อต้องใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อ่าน้องแนนก็เพิ่งอ่า โอนตังไปให้พี่สาวนะคะ ก็สักพักแล้วแหละนะคะโอนตังไปให้พี่สาวประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะหกแสนจาร์ดนะคะ ก็ประมาณหมื่นสี่นะคะ เท่ากับที่นี่ประมาณหมื่นสี่นะคะ น้องแนนก็โอนตังไปให้เพื่อที่จะให้พี่สาวเอาเงินไปไปปล่อยกู้ไว้นะคะ เวลาไหนที่พ่อจะสร้างบ้านนะคะ เห็นพ่อบอกว่าอาจจะปีหน้านะคะ น้องแนนก็ให้ปล่อยเงินกู้ไว้นะคะ ปีหน้าถ้าพ่อสร้างบ้านก็ให้พ่อเอาเงินส่วนนี้มานะคะ เพื่อที่เราจะได้ดอกด้วยอะไรด้วยนะคะ น้องแนนก็เท่าที่ช่วยได้นะคะ ในเมื่อพ่อก็เลื่อนไปปีหน้าแล้วนะคะ น้องแนนก็จะส่งเงินไปให้เรื่อยๆโอ้ โอ้ขอโทษค่ะ น้องแนนก็จะโอ้ไม่ไม่ไม่ ได้แล้วค่ะ น้องแนนก็จะส่งเงินไปให้เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ที่บ้านนะคะ เวลาสร้างบ้านจะได้แบบสร้างได้แบบดีๆนะคะ น้องแนนก็อยากให้สร้างบ้านดีๆเลยนะคะ มันจะได้อยู่ได้นานๆนะคะ แต่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็ ประมาณสิบหกปีแล้วอะค่ะ เป็นบ้านไม้นะมันก็จะพังบ้างแหละนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นบ้านปูนนะคะ เป็นบ้านไม้ ก็อาจจะพังบ้างนะคะ น้องแนนก็เลยบอกกับพ่อว่าถ้าสร้างก็สร้างดีๆไปเลยนะคะ ข้างล่างเทปูนข้างบนก็เป็นไม้ เนื่องจากว่าบ้านน้องแนนคือแบบร้อนมากๆนะคะ ร้อนแบบ ไม่รู้ว่าถ้าพี่นัทไปจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะ มันร้อนระอุร้อนไม่ใช่ก็เหมือนเมืองไทยนะคะ ร้อนกว่านี้อีกนะคะ ถ้าอยากได้แบบเย็นๆคือต้องไปอยู่ตามทานแบบต้องไปอยู่ ใกล้ๆแม่น้ำใต้ต้นไม้เลยอะค่ะนะคะ ประมาณนั้น ก็เรื่องที่พี่ๆเป็นห่วงกันนะคะ ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ น้องแนนก็บอกแล้วว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ บ้านน้องแนนนะคะ แต่น้องแนนก็อยากให้เอาใจช่วยพี่ๆที่อยู่ฝั่งเมียนมานะคะฝั่งพม่านะคะ ที่กำลังแบบมีปัญหาการอะไรกันนะคะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เดือดร้อนนะคะ น้องแนนก็แบบเดือดร้อนแล้วก็เป็นห่วงคนฝั่งโน้นนะคะ เนื่องจากว่าญาติๆน้องแนนก็อยู่ในตัวเมืองก็เยอะนะคะ ก็อยากให้แบบ ทุกอย่างแบบดีขึ้นเร็วๆนี้นะคะ อยากให้รีบๆดีขึ้นนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ก็คือรีบดีขึ้นเถอะนะคะ ก็สำหรับเรื่องก็มีประมาณนี้นะคะ ก็มานั่งเล่าคุยกันนะมานั่งคุยกันนะคะ น้องแนนก็ต้องรีบๆพูดกลัวน้องนิวตันตื่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น้องแนนก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น้องแนนก็ พยายามทำคลิปให้แบบติดต่อกันนะคะ ก็เกรงใจพี่ๆนะคะ ที่รอชมน้องแนนนะคะ ตอนนี้ เอฟ ซี น้องแนนก็เลยก็หายไปหลายคนเหมือนกันนะคะหายไปเยอะเลยนะคะ แต่ก็ยังขอบคุณพี่ๆที่อยากติดตามน้องแนนอยู่นะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ถึงแม้น้องแนนไม่ได้กลับบ้านนะคะ น้องแนนก็จะทำคลิปอันน่าเบื่อของน้องแนนนี่แหละนะคะ ให้พี่ๆได้ชมกันบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ